นานานาคนคนคน
ถ้าหากว่าค่านิยมในการคิดฝันของผู้ชายในวัย สามสิบ ต้นๆ ที่มีร่างกายครบสมบูรณ์ทั้ง สามสิบสอง มักฝันถึงการมีอนาคตการทำงานที่รุ่งโรจน์ ฝันถึงการมีครอบครัวที่อบอุ่น ฝันถึงการมีบ้านสักหลังหนึ่ง มีลูกที่น่ารักสักคนหนึ่ง ทำไมช่างก้อมในวัย สามสิบ ต้นๆ ผู้ที่ไม่เคยใช้ชีวิตของตนเองให้ผิดแผกแตกต่างไปจากคนปกติธรรมดา จะคิดจะฝันเช่นเดียวกันอย่างนี้บ้างไม่ได้ วัวพวกนี้นี่ของช่างก้อมกี่ตัวเนี่ยครับเนี่ย
สองตัวครับ
สองตัวนะ
ครับผม
มีตัวไหนบ้างเนี่ย
ตัวนั้นแล้ว
นี่ตัวหนึ่งเนาะ
ตัวตัวแรง
ครับ ช่างก้อมซื้อให้ให้ซื้อให้พ่อให้แม่เหรอ
ๆเขาซื้อให้พ่อให้แม่
อ๋อ
กู้มาตอนนั้นสองหมื่น
ซ่อมวิทยุโทรทัศน์เนี่ยเคยหาเงินได้ เยอะสุดนี่เท่าไหร่
แต่ท่าน
เจ็ดพันเหรอ
ครับไม่ถึงหมื่นก็คือ
อ่า ก้อนใหญ่ๆเจ็ดพันเนี่ยเอาไปทำอะไรอ่ะ
ก็เก็บไว้ครับ แต่ใช้ยามเจ็บป่วยเป็นไข้
แล้วจะเก็บเงินไว้ปลูกบ้านบ้างวะเนี่ย
ก็คิดข้างนี้ปลูกอยู่
อืม
ตัวนี้ยังคิดไม่ได้หรอกยังไม่มีทุนเลย
อืม แล้วถ้าปลูกแล้วช่างก้อมจะปลูกตรงไหนอ่ะ
ไม่ว่า ปลูกตรงนี้ตรงที่งัวอยู่
อ๋อ
ก็ปลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกก็พออยู่ได้
ครับ
แต่สองห้องก็พอ
อืม ก็คือหลังเล็กๆนะอยู่กับเมียสองคน
ครับ อันนี้ก็พอแล้ว
ก็อยากได้เด้อบัดเนี่ยเขาว่าอยากได้เป็นหลักเป็นแหล่งเออแหละ
อยากได้เมีย อยากมีลูกนะ
จะมีลูกเขาแต่เขา แม่ว่าอยู่น้ำนองน้ำนงไปเปียงหากไปเอาแล้วก็หาเขาสั่งเจ้าของเด้สนอก นี่เขาก็เลยว่าเอาแล้วเขาก็ว่าพออยู่พอกินนะ เขาก็ว่าเขาฮักกันอยู่แม่ถามสู่ฮักกันบ่ล่ะฮัก ฉันบ่ให้ไปใส่แล้วซั่นผู้เมียเขาก็ได้
นารู้จักกับช่างก้อมได้ยังไง
ผู้ใหญ่เขาพูดให้
ขี่รถไปแล้วเขา เดี๋ยวดูก็ยิ้มให้
เจอรอบแรกแล้วปิ๊งก่อนนะ
ครับ
ก็เลยมาตามหาเหรอ
ทำหา
<laughs> เออ
จะให้ คนแก่แถวนี้ติดต่อให้
แล้วไปถูกอกถูกใจกันตอนไหนตอนเขาแนะนำเนี่ย
เขาพามา มาบ้าน
แล้วยังไงแล้วนาเห็นเขาครั้งแรกแล้วรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกสงสารเขา
อืมเหรอ คือตอนแรกยังไม่รักเหรอ
จ้ะ
รู้จักกันนานเท่าไหร่เนี่ย
ขอสักนิด
สองวันเอง
ครับประมาณ
เหรอ
ตอนที่สามก็เริ่มมาสู่คอย
<laughs> เหรอ
ยังไม่ได้พูดคุยอะไร
ยังไม่ได้ศึกษาดูใจกันเลยเหรอ
ไม่เคยไม่ได้เลย
อ้าวแล้วรู้จักสองวันแล้วเอาเลย
อะไร
เหรออืม แล้วทำไมใจร้อนยังไง
ไม่รู้
<laughs>
กลัว กลัวไม่ได้นะ
อ๋อเหรอแล้วพอผู้ใหญ่ติดต่อให้แล้วตกลงปรงใจเลย
จ้ะ
ตอนที่ผู้ใหญ่เขาแนะนำเนี่ยเขาบอกเราว่าอะไรบ้าง
บอกว่าเขาทำเก่ง
เหรอ
ทำงานเก่งเนี่ย
ขยันเหรอ
จ้ะ
อืม บอกว่าเลี้ยงเราได้แน่
จ้ะ
เอ๋อ
ถ้ามีปัญหา
บ๊ายบาย
ก็ทำน้องเออ คนไทยมอเตอร์ไซค์ก็ละเป็นนั่นโกจะเขาบ่โทรนอบ้านนี้แม่มาผู้จบก็ละเป็นแท้แท้ จริงแท้เป็นซับใด มอเตอร์ไซค์
คันนี้เสียบ่อยแค่ไหน
ก็เดือนหนึ่งประมาณสองสามครั้งเนี่ย ครั้งเสียซ่อมประมาณ เป็นพันอ่ะ เก็บตังค์ไม่พอสักที เซ็งเลย
เออซื้อมาแล้วก็มาซ่อม ได้เงินบ่ได้ก็ซ่อมได้เงินบ่ได้ก็ซ่อมเลยบ่ได้มีเงินเก็บนะ
สำหรับช่างก้อมนี่รถนี่สำคัญมากเลยเหรอ
ถ้าสำคัญมากถ้าถ้าขาดรถก็ ไม่มีเงินอ่ะ
อ่ามันก็เป็นเครื่องมือทำมาหากินใช่ไหม
ครับ ถ้าขาดมันแล้วมันขาดขาดขาดชีวิตเลย
ถ้าใครโทรทัศน์เสียเราก็ไปรับเข้ามาซ่อมไม่ได้
ครับไม่ได้เลยรถมันเสียไม่ได้
อ่า คือมันก็ทำให้เส้นทางอาชีพเราติดตันได้นะ
ครับคือขาด เนี่ยรถคันนี้ รถคันได้
ฮะ มาเล็งดูหลายๆคนนะ
หลายคนแล้วเรื่องหลายคนแล้ว
ทำไมถึงชอบรุ่นเนี้ย
อืมเท่เลย
อืม
ขอว่าถ้าจะซื้อขอยกให้พิเศษ
อ๋อเจ้าของเขาบอกว่าถ้าซื้อให้จะลดให้นะ
ไม่มีตังค์เลย
ว่าเก็บสักเมื่อไหร่นะถึงจะครบเนี่ย
โอ้หลายปี
ซ่อนอยู่ เคยตั้งคำถามเคยอยากไปดูไม่รู้เมื่อไหร ได้เป็นเหมือนเงาตามกัน เผชิญคืนวันข้างใน ได้เก็บมาคิดได้มองชีวิตเข้าใจ ก็เลยต้องหา ทาง ตามไปเจอไปดูคุยกันให้รู้ให้ลึกกว่าที่เห็นอยากเย็นจะยอมดิ้นรนคนคนคน
ช่างก้อมเคยคิดไหมว่าทำไมตัวเองไม่ไม่ไปทำมาหากินอะไรที่มันง่ายกว่านี้
เคยมีคนมาหลายครั้งแล้ว
เหรอ
มาชวนเขาไปขอทานที่กรุงเทพ
อืม
แต่ผมไม่ไป
ตอนเขามาชวนเขาบอกช่างก้อมว่าอะไรมาชวน
โอ้มาชวน บอกให้ ไปขอตังค์ไหมที่กรุงเทพโอ้เงินเยอะคนเยอะ
อืม อืม
รายวันละสี่ห้าพันก็มี
ไม่ช่างก้อมไม่เอา
ไม่เอา ถ้าเท่าไหร่ผมก็ไม่เอา
อืม
เพราะผมไม่ชอบ ขอทาน เป็นงานแบบ สังคมเขาไม่รับไง
อืม ก็คือด้านหนึ่งสังคมเขาไม่รับอะแต่ตัวเราเรารับได้ไหม
ไม่ได้
ตัวเราก็รับไม่ได้เนาะ
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีงาน ง่ายกว่าแล้วก็ได้เงินเยอะกว่าเนี่ยแต่ว่ามันถือว่ามันเป็นงานที่แบบว่าทำแล้วดูถูกตัวเองเนี่ยช่างก้อมก็ไม่เอาเนาะ
ครับโอ้โห ไม่เอาเลย
อืม
เขาให้ ทำตรงนี้ ดูถูกตัวเองเกินไปที่ว่าเราเป็นอย่างนี้เราทำอะไรไม่ได้
ครับ
ก็ทำให้เขาให้คนอื่นเขารู้ว่า เราทำได้ทุกอย่าง
อืมอืมมีคนเอาเงินมาให้ช่างก้อมเปล่าๆเพราะว่าเขาสงสารช่างก้อมเนี่ย กับมีคนเอาโทรทัศน์ที่เสียแล้วมาให้ช่างก้อมซ่อมเนี่ยเพื่อให้ช่างก้อมได้เงินเนี่ยช่างก้อมจะเลือกอะไร
ครับ อยากอยากขอทัก
เพราะว่าอะไรเอาได้เงินเปล่าๆไม่เอาอ่ะ
ไม่เอา ว่าเอา ต้องพักแล้วมีความรู้ด้วยแล้วก็
อืม
หาเงินได้ง่ายกว่าต้องทำให้เขาเห็นว่าเรามี ความสามารถทำให้เขาดูได้
มันภูมิใจกว่านะ
ภูมิใจกว่าเออขอ เอาเฉย
ถึงวันนี้นะช่างก้อมรู้สึกว่าภูมิใจอะไรมากที่สุดเลย
ภูมิใจที่ ไม่เป็นภาระของพ่อแม่อีกแล้ว
อืม
เรามีงานทำของตัวเองแล้ว
ครับ
เรามี ลูกมีเมียแล้ว
อืม
ทำงานหาเงินเลี้ยงลูกและเมีย
ครับ
ได้อย่างไม่ต้องพึ่งพาพ่อแม่ไม่เคยท้อแท้อุปสรรค
อืม
ต้องอดทน ต้องอดทนไว้ก่อน ให้ คนอื่นเขารู้ว่าเรามีคุณค่า ต่อสังคมอยู่
อืม อืม ถ้าเปรียบชีวิตของช่างก้อมให้เป็นคล้ายๆกับเครื่องไฟฟ้าชนิดหนึ่ง คงบอกเลยว่าเครื่องไฟฟ้าชนิดนี้คงมีอุปกรณ์และชิ้นส่วนสำคัญสำคัญขาดหายไปหลายส่วน จนอาจจะถูกตีค่าตีราคาว่าเป็นเครื่องไฟฟ้าที่ชำรุด ไม่มีประสิทธิภาพ ไม่สามารถทำงานได้ และอาจจะถูกนำไปทิ้งร้างไว้ที่ด้านหลังของโกดัง จนในที่สุดก็อาจจะถูกนำไปขายให้กลายเป็นเศษเหล็กเก่าๆที่ด้อยค่าด้อยราคา แต่ดูเหมือนว่าเครื่องไฟฟ้ายี่ห้อช่างก้อมรู้ว่าการจะนั่งระทมทุกข์ นั่งท้อแท้ กับส่วนต่างๆที่ขาดหายไปในร่างกายนั้น คงไม่ช่วยทำให้ชิ้นส่วนต่างๆงอกเงยหรือกลับคืนขึ้นมาได้ เครื่องไฟฟ้ายี่ห้อช่างก้อมจึงเลือกที่จะออกค้นหาอะไหล่และชิ้นส่วนต่างๆเข้ามาต่อเติมเข้ามาทดแทน ช่วยทำให้กลายเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่สามารถทำงานได้ตามปกติ อะไหล่ที่ว่านั่นก็อาจจะหมายถึงความขยันหมั่นเพียร ความตั้งใจในการทำงานการรู้จักใฝ่หาความรู้เข้ามาเป็นวิชาติดตัว ถึงแม้ว่าผู้คนส่วนใหญ่อาจจะเกิดมาพร้อม โดยร่างกายที่ครบสมบูรณ์ทั้ง สามสิบสอง มีอุปกรณ์การทำงานต่างๆที่ครบครัน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าอุปสรรคต่างๆที่เราผ่านพบการต่อสู้ดิ้นรนในชีวิต อาจทำให้ชิ้นส่วนต่างๆนั้นเกิดการสึกหรอหรือเกิดอาการชำรุด เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่เรา ว่าเราเลือกที่จะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ซ่อมแซมส่วนที่เสียหายซ่อมแซมส่วนที่ขาดขาดเกินเกินนั้นหรือว่าเราจะปล่อยให้ชีวิตกลายเป็นเครื่องไฟฟ้าเก่าๆที่ไม่สามารถทำงานได้ จนกระทั่งในที่สุดก็ถูกนำไปขายกลายเป็นเศษเหล็กเก่าๆ
คนคนคน นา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 คนคน คน
คนเราไม่ว่าจะเกิดมามีอาการครบ สามสิบสอง หรือไม่ก็ตาม ก็มีสิทธิ์ที่จะเพิ่มค่าหรือลดค่าให้กับชีวิตของตนเองได้นะครับ เรามีสิทธิ์ที่จะอยู่ในมุมมืด ปล่อยให้เงาทะมึนของความท้อแท้เข้าบดบัง จนที่สุดกลายเป็นคนสู้ไม่เป็น แล้วก็เป็นสิทธิ์ของเราเองอีกเช่นกัน ที่จะเดินออกจากมุมมืดเข้าสู่สนาม แล้วก็ต่อสู้ให้สมกับศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ครับ
อยากรู้ความจริง ทำไมเจ้าหน้าที่ปกครองแผ่นดิน เปิดเผยแต่ความเท็จล่ะ
หากคนมันเคยรู้จัก หากมองหน้าไม่รู้ใจ หากสิ่งที่เห็นไม่เป็นอย่างคิดมากมาย ก็เลยต้องหา ทาง